โอ้โห สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบางปะโอน กุบกุบคเนียทุกๆท่านครับผมนะครับ วันนี้ก็ต้องนะครับจอมืดนะสิครับ เมื่อมีข่าวด่วนนะสิครับ โอ้โห อีดำนะครับ ได้ออกมาโพสต์แล้วครับ ดำมันออกมาโพสต์แล้วครับสิครับนะ โอ้โห ล่าสุดนะครับนะ นะครับ ล่าสุดนะครับจระเข้ก็จัดหนักจัดเต็ม โอ้ยชีวิตนะครับสิครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ชีวิตเกิดอะไรขึ้นครับสิครับ เมื่อครับสิครับใหม่ชลวันออกมาโพสต์สวนกลับแบบนี้ ล่าสุดครับนะสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงอาชนิยาย นะครับตัวละครตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับสิครับนะ นะ งานเข้าแล้วครับ โอ้โห อ้าว ที่ไหนได้ เปิดแล้วครับ ป้าคนนี้ บาทาไหลเงี้ยง ในร่างของกูของปลอม อ๋อ โพสต์ใน เอฟ ซี ของอีเขียว สอนมวย พยานเต็มๆ หยุดหากินบนความเดือดร้อน คนอื่น หยุดด่าคนอื่นเพื่อรายได้ได้แล้วนะ โอ้ย ด่ากันแล้วครับ โอ้ย ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว หยุดหากินบนความทุกข์ของคนอื่น เวรกรรมมีจริง อ้าวแล้ว ทำไมไปโพสต์ด่าป้าบานอย่างนั้นนะครับ งงเลยสิครับทำไมไปโพสต์โอ้โหตายแล้ว มีการโพสต์ด่าป้าบานแล้วครับ อ๋อ อืม เนี่ยได้ไม่ใช่อีดำ เป็นป้าดอเด็ก อีออนอ บาทาไรเงี้ยงในร่างของ ผู้ของปลอม โอเคเข้าใจข้อมูล ชัดตรงเป๊ะ โอ้โห เอฟ ซี ครับ ต่อมาครับ โอ้โห โพสต์อีกแล้วครับ เสือมันอยู่ตัวเดียว มันก็สู้ แต่หมามันเก่งเฉพาะอยู่กับฝูง โอ้โห จริงเหรอ จริงเหรอ ฮะ ล่าสุดครับ ไมค์ชลวันออกมาสวนกลับทันฟัน วันก่อน เป็นนกอินทรี วันนี้ อยากเป็นเสือ สรุปจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม สัตว์อะ เกิดเป็นคนดีๆไม่ชอบ แต่อยากเป็นเสือ แปลกคนเนาะ การกระทำเท่านั้นจ้ะ ที่มันจะแยกคนออกจากสัตว์ คนมันต่างจากสัตว์ ชัดเจนที่สุดคือ คนมันซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ ไม่เนรคุณต่อคนที่ดีกับเราจำเอาไว้ อีเขี้ยวอะ เขี้ยวอะนะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบเป็นสัตว์เลย สัตว์อย่างหมา ยังดีกว่าอีเขี้ยวเลย อย่างน้อยหมามัน ก็รักคนให้ข้าวให้น้ำมันกิน มันไม่แหวงกัดผู้มีพระคุณแน่นอน วาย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 เจอแบบนี้เขาไม่รักก็บ้าแล้ว อันนี้จริง มึงอยากเป็นสัตว์แต่มึงได้เป็นสัตว์แน่ นะครับ คนน่ะ มันไม่เนรคุณหรอก แต่มึงเป็นสัตว์ มึงเนรคุณนะอีเขี้ยว จำเอาไว้ อีเขี้ยวห้างไหม เออ มึงอยากเป็นเสืออีก มึงก็เป็นได้แค่ม้าและม้าอย่างดีกว่ามึงอีกอีเขี้ยว นะครับ เสือ มันอยู่ตัวคนเดียวมันก็สู้ แต่ม้าเอ้า แล้ว มึงบอกอยู่ตัวเดียวแล้วอีบานะ อีแม่นอกไส้มึงอะ หืม มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวอีบานก็เสียใจนะ มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้ อีบานร้องไห้งอแงเลยนะ หืม โอ้ย นี่ ล่าสุด <coughs> โพสต์ด่าอีบานกันแล้ว ไหนสิ อย่าลืมทานข้าวนะคะ <laughs> โอ้ย ล่าสุดโพสต์ด่าอีบานกันแล้ว หัวจะปวดแล้ว นะ โอ้ย เหนื่อยใจครับ นะครับเหนื่อยใจครับทุกซี ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตอนนี้ล่าสุดนะครับ ออกมาโพสต์ด่ากันเละเทะแล้วพี่น้องเอ้ย กูโคตรเหนื่อยใจเลย เอาขอให้พวกมึงโชคดี โชคดีกันนะ ทำอะไรไว้ ก็จะได้อย่างนั้น ใช่ปะ เออ ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ตายแล้ว อีเขี้ยวโพสต์ด่าแม่มึงแล้วทีมงานอีเขี้ยวโพสต์ด่าแม่ตัวเองแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นในซีครับ ผมถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ โอ้ย ตุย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  อืม เอฟ ซี ครับ วันนี้ครับทุกท่านครับ แตกกันอีกแล้วครับ นะ แตกกันอีกแล้วครับ นะ อ้าว ไปให้สุด สุดท้าย อีบานก็มาหัวเน่าอีกตามเคยทุกคน หัวเน่าแล้ว หัวเน่าอีก นะครับ ขอให้ อีบานโชคดี สำลีติดหัว คนอย่างมึงต้องเจอแบบนี้แหละ อีนี่ยังไม่รู้เนี่ยว่าเขาโพสต์หลอกแซะตัวเองเนี่ย จริง อีบานมันไม่รู้เนี่ย นะ ว่าเขาโพสต์หลอกแซะตัวเอง อีนี่มึน มึนไม่ว่าโง่อีกต่างหากชีวิต อีนี่จะเป็นอินทรีจะเป็นเสื้อ กูยังงงอะสรุปเป็นม้า <laughs> กูยังไม่รู้ว่าสรุปเป็น มึงจะเป็นเสื้อ มึงจะเป็นอินทรีมึงเป็นได้แค่ม้ากาดำเข้าใจปะ มึงจะเป็นอื่นไม่ได้หรอก คนนะถ้าเป็นคนมันต้องไม่เนรคุณคนเข้าใจปะแต่มึงเปรียบเป็นมันม้ากาดำนั่นแหละนะ อีเขี้ยว อ่ะโอเคนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน นะครับ โพสต์ด่ากันแล้ว ชีวิตไม่สิ้น ก็ต้องดิ้นกันไป โอเคนะ โชคดี